วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวอิงอร ปัญญากิจ เป็นประธานการประชุมตรวจติดตามการปฏิบัติราชการของส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ สี่ จังหวัดเพชรบุรี ตามแผนการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ สอง ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนางสาวสิริวรรณ เครือเล็ก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม โดยสรุปผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการ ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เก้า นโยบาย ดังนี้ หนึ่ง เน้นการสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ ได้แก่ ศูนย์บริการประชาชนภาคเกษตร ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช สอง เร่งรัดการจัดที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกร โครงการจัดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สาม การบริหารจัดการน้ำ โดยโครงการชลประทานเพชรบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการสนับสนุนโครงการส่งเสริมการดำเนินงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การจัดหาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน สี่ การยกระดับสินค้าและบริการมูลค่าสูง อาทิ ข้าวอินทรีย์หม่อนไหม และการส่งเสริมเลี้ยงไก่ตามอัตลักษณ์พื้นถิ่น ห้า ยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง หก การจัดทรัพยากรทางการเกษตร เจ็ด รับมือกับภัยธรรมชาติ แปด สานต่อการทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อน เก้า อำนวยความสะดวกด้านการเกษตร เช่น โครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องอื่นๆ สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรี รายงานผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และการรายงานสถานการณ์น้ำณปัจจุบัน โดยโครงการชลประทานเพชรบุรี ทั้งนี้ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้คำแนะนำในการทำงานให้บรรลุตามนโยบาย ให้ติดตามประเมินผลโครงการในทุกมิติทุกระยะ เพื่อให้ได้ข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างแท้จริง
บริษัทที่ทำช้าก็ถูกปรับไปเรียบร้อยแล้วไม่ทราบท่านที่ปรึกษามีข้อซักถามข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ